สวัสดีครับ ผมออยครับผม OIL วัยรุ่นสร้างตัวนะครับ วันนี้พามาเบิง รถไถนะครับคูโบต้า M7508 นะครับ ตัวใหม่ล่าสุดนะครับ ของเสี่ยวิน นะครับเพิ่งออกมาปีนี้ครับ ไถนาหุดนะครับ เพิ่งออกมาปีนี้เอารถคีบนะครับ M5000 นะครับติดคีบเทิร์นเอานะครับได้300,000นะครับรถทั้งรถทั้งคีบนะครับ M5000 พร้อมคีบเทิร์นเอานะครับ แล้วก็ ตัวนี้ รวมเบ็ดเสร็จก็ที่ประมาณ1.6 ล้านบ่ครับ ผ่อนนะครับผม เอาแต่ใบดันมารวมผ่อนนะครับ กตีเพราะว่าระบบรถใหม่ผมบ่รู้ว่าราคาเท่าไหร่เนาะครับเนาะดอกเบี้ย บ่รู้นะครับ แต่ว่ารวมเบ็ดเสร็จตก1.6 ล้านนะครับ อุปกรณ์ที่ได้มาก็ได้มาแต่ใบดัน นะครับรวมดอกเบี้ย1.6 ล้าน คันเก่าของเสี่ยวินนะครับก็ที่เป็นM5000 M5000 เทิร์นออกไปแล้วแล้วก็อีกคันหนึ่งที่เป็น คูโบต้า MU57 นะครับ เอาคันนี้มาลากกลับมาไถนะครับส่วน MU57 นี่ที่ติดคีบนะครับติดคีบหน้าสานะครับ ของมือสองนะครับ รอฤดูกาลเก็บเกี่ยวอ้อยใหม่นะครับ ก็โอเคนะครับก็ถือว่าแห้งนะครับคล่องตัว นะครับคูโบต้า อันนี้ลูกนี้ไถหน้าหดอย่างเดียวครับ หน้าหดก็ที่ตกไร่อยู่ไร่หนึ่งก็ที่ประมาณไร่ละ300นะครับหรือ350แถวบ้านผมก็สิเลทกับประมาณนี้นะครับ แต่ว่าบ่รู้ว่าทางอื่นสิประมาณใดนะครับ แต่ว่าบ้านผมนี่ไปเอามานะครับของ75ตัวเดียวกันกับตัวนี้นะครับ เอามานี่แต่ว่าเพิ่นออกมาปีกายนะครับอันนี้ออกมาปีนี้ เพิ่นออกมา คันนั้นมันซื้อสดนะครับแต่ว่ารถมาแต่ทางอื่นเนาะรถมือหนึ่งคือกัน คันนั้นนี่75นี่อุปกรณ์ พันพ่วนแล้วก็1,300คงซี ไอ้1,400นะครับ เพิ่นเอามาก็รวมเบ็ดเสร็จตกอยู่1.3 ล้านนะครับ เงินสดนะครับ อันผ่อนก็ตกล้านกว่าธรรมดาครับดอกเบี้ย ของซื้อของขายก็ต้องมีดอกเบี้ยนะครับ เจ้านี่นี่บอกตรงๆเลยครับรับงานนี่ ขี่บ่ตั้งก้อนนะครับแถวบ้านผมนะครับ ขี่บ่ตั้งก้อนเลยครับเพิ่นรับงาน เพราะว่าไถดีนะครับ สั่งได้นะครับคนโซเฟอร์นี่สั่งได้ บ่มีเรียนโตนะครับโซเฟอร์นี่ มองใดหลุมมองใดบ่นั้นดันให้พร้อมนะครับ คันแท่ใดคันแท่หน้าขาดกระดันให้พร้อมนะครับ ไถประจำผมก็เอาเจ้านี่แหละครับไถดีนะครับ คันบอกไปก็บ่เกิน3 มื้อนะครับหรือ2 มื้อนะครับเพราะว่างานหลายเพิ่นก็ต้องตามคิวนะครับ อันนี้ไถแล้วเหรอครับเหลือให้เดียว หน้าบ้านผมมันจะเป็นแบบนี้นะครับให้น้อยให้ใหญ่เนี่ยนะครับบางให้ก็ใหญ่นะครับบางให้ก็น้อยนะครับ นี่ครับอันนี้ก็ที่เป็นกระจอกกระแจกไป เพราะว่าพื้นที่มันบ่ซ้ำกันนะครับ นี่ก็เป็นซานี่ครับ ที่เป็นประมาณนี้เทิงๆก็ที่เป็นปลูกอ้อยนะครับเพราะพื้นที่มันบ่คือกัน กันเป็นหน้าลุงๆแบบนี้เพิ่นก็สิ เฮ็ดนากับเทิงๆก็ที่ปลูกอ้อยนะครับ ที่เฮ็ด พ่อก็ที่ไปเฮ็ดของเจ้าของนะครับเจ้านี่ ลูกก็รับจ้างนะครับ แต่ว่าคันเป็นคือทางไทยนะครับที่ว่าพื้นที่ได้หลายจัง ให้หนึ่งเป็นหลายๆไร่เนี่ยโอ้สบายเลยครับนี่ ไถง่ายแต่ว่าคันให้หน้าหน่อยมันก็คือว่าล่ะครับมันเก็บงานยากนะครับ เก็บงานยาก เพราะก็ต้องไถน้ำ ข้างๆนะครับน้ำมุมคันแท่หน้านะครับ ส่วนตัวผมนะรถอ่ะผมมักจอนเดียนะครับรถ ส่วนตัวนี่รถนี่ผมมักจอนเดียแต่ว่าถ้าเกิดเรื่องคล่องตัวขับง่าย ผมว่าผมยกให้คูโบต้านะครับ แล้วก็อะไรก็มีสแปม ถามว่าห้างยากบ่ สำหรับผู้อื่นผมก็บ่รู้นะแต่ว่าสำหรับผมนี่ ผมมองว่าคูโบต้านี่ห้างยากอยู่ครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับคนใช้นำนะครับ ก็ที่ว่า แล้วก็แล้วแต่งานนะครับ อย่างบางคนก็ว่าที่ผมได้ยินมาว่าM70 นี่ ยกตัวอย่างเนาะ M70 นี่บ่ทน มีปัญหาระบบไฮดรอลิกแก้บ่หายแต่ว่าบ้านผมนี่ เห็นอยู่หลายคันนี่ รถหาตั้งแต่10 ปีแล้วเด้ครับบ่เคยซ่อมเลย ไฮดรอลิกเกียร์ ยังบ่ทันได้เคยซ่อมทีครับ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็แล้วแต่คนขับก็แล้วแต่ผู้ใช้นะครับผมคันผู้ใช้แฮง คันเว้าง่ายๆว่าตีนผีนะครับ ถ้าตีนผีนี่ก็บอกตรงๆเลยว่ารุ่นใดก็ฮ้างนะครับบ่แม่นแต่คูโบต้า เจ้านี่นี่คันเก่าเพิ่น M57 นี่ก็ 5,000 กว่าชั่วโมงนะครับ รถ 5,000 กว่าชั่วโมง ก็เพิ่งได้เปลี่ยนคาดไปนะครับ เพิ่งเปลี่ยนคาดไปปีที่แล้วบ่ครับแล้วก็ ซ่อมก็มีแต่ เปลี่ยนซีลคานหน้าส่ำนั้นนะครับแล้วก็ถ่ายของเหลว ตามระยะนะครับ แต่ถ้าเล่นถ้าส่วนตัวผมนะครับถ้าไผสิหารถใช้งานนะครับถ้าส่วนตัวผมแนะนำเล่นรถตลาดชัวร์กว่านะครับ ถามว่ามันแพงบ่มันก็สิแพงอยู่แต่ว่าในการ service นะครับผมนี่คือส่วนตัวผมนะผมบ่ได้ไปโจมตีค่ายใดนะ คือส่วนตัวผมมองว่ารถตลาดอะจั่งใดอะไหล่ก็มีสแปมกว่ามัน ถามว่าแพงแหน่มันก็เป็นบางรุ่นนะครับก็แล้วแต่สัดส่วนกันไป แต่ว่าสำหรับผมว่าคูโบต้าคือหนึ่ง ยามเพิ่นซ่อมเพิ่นหยังอะมันซ่อมถึงแล้วก็อะไหล่ก็มีสแปม มันบ่ได้ยากจั่งซี้นะครับ แต่ถ้าเป็นรถตลาดยี่ห้อใหม่ๆนี่มันก็บ่แน่ใจ ถามว่า ก็สิมีอยู่ครับอะไหล่แต่ว่าอาจสิ บ่มีค้างในสต็อกนะครับ แต่ส่วนมากคูโบต้าแถวบ้านผมว่ามันเป็นหยังก็บ่โดนครับทางศูนย์เพิ่นก็ออกมาเบิ่งให้เลยเปลี่ยนซีล เปลี่ยนคลัตช์นะครับเรียบร้อยนะครับผม ไปอีก 2-3 ห้อยก็แล้วแล้วครับ แนะนำเลยครับคันไส้นี่แนะนำคูโบต้านะครับ คันมักความแรงนี่ต้องมักจอห์นเดียร์นะครับ แต่ว่าความคล่องตัวก็ที่อีกแบบนึงก็แล้วแต่ว่ามักไผมักมันนะครับ แล้วคูโบต้าก็ดี คือคล่องตัวศูนย์บริการใกล้บ้านนะครับ อันนี้มันเป็นพาน M5000 เด้อครับนี่ เดี๋ยวมาใส่เนี่ยครับเป็นพานของ M5000 ถ้าเป็นพานของมันนี่แห้งที่ไถดีนะครับอันนี้เป็นพานของ M5000 แล้วก็มาใส่57นะครับ แล้วก็มาใส่75รถใหญ่นะครับไถน้อยมันก็ ติดบ่ค่อยนั่นแหน่ปานใดนะครับ เรียบร้อย เสร็จเรียบร้อยครับ ไปทางไหนต่อนี่
ไปเติมน้ำมันอยู่บ้านก็ได้
ไปเติมน้ำมันก่อน ได้จักไร่แล้วมื้อนี่
ได้
บ่เนี่ยมันให้หน้าหน่อยเนาะ รถไถผู้ใดของไอ้เพชรบ่
แม่นนะ
นิว75บ่
แม่นนะ
ไถนาหดนี่ตั้งที่นี่ปีนี้ไร่ละเท่าไหร่นี่เต้
ของผม350แบบ
350
ซ้ำซุปีไร
ตามทุกปีเดี๋ยวคันนั้นค่อยไปไถนาให้ค่อยโทรบอกอ้ายเด้อคันไป ค่อยไถให้เฉพาะของอ้ายนั่นล่ะ
นะพวกกินอะไร
เออ
นี่มันสิมานี่น้ำมันสิเบิดก่อน
น้ำมันสิเบิดก่อน
แม่น
<laughs> ไถห้องอันแม่โอบ่นี่
ครับเติมมา500ได้ซ้ำนี่ได้
เติมมา500
แต่ให้คุณ
มองป้ายหญ้าคาพุ่นบ่
แม่นได้เราก็ใส่ไปนะครับอีกให้นึง
อ๋อตั้งแต่ใต้ป่าหญ้าคาขึ้นไปเนี่ย มานี่มาตามบ่อยนี่เห็นบ่
แม่นได้สิบ่8 9อะไรอยู่ติ
แล้วก็ฟังนี่อีก3ไร่บ่นี่ เบิดเท่าใดก็เบิดน้ำมัน500ติ ประหยัดบ่ติคิดว่า
สั้นๆกันก็57ละไป
ซ้ำๆกันกับ57แม่นบ่
ที่นี่ก็ตีไป7ไร่กว่าไปครับ
7ไร่กว่าติ มันให้น้อยเนาะคันมันให้ใหญ่ๆมันก็ที่ไวกว่านี้แหล้วเนาะ
เฮ้ยผมมาเบิ่งตันลมตาของโพดไหมครับ
ไปได้ม่วนกบติ
แม่นได้
อ๋อมันปลูกข้าวโพด ไร่ละ350นะครับ ทางนี้แล้วก็ทางพี่น้อง บ้านอื่นไร่ละเท่าใดครับคอมเมนต์กันได้เด้อครับผม เดี๋ยวไปก่อน ไปพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับเดี๋ยวถ้าว่างๆมีโอกาสเดี๋ยวถ่ายให้เบิ่งใหม่ครับ โอ้คือเลี้ยวแถวนั้นถอยหลังเพราะมัน ใส่ไห้เพิ่นบ่ไถอัน <laughs> แต่ว่าบัดยามได้สอบนี่หูอื้อ
ให้ซองเลย
<laughs> แม่นอยู่เป็นไห้สองพุ่นวน แต่ว่ามื้อนั้นที่เห็นไถมันเป็นหอนๆจังได๋บุ